เอ็ดดี้ เฮิร์นเผย ไฟต์ซันนี่ เอ็ดเวิร์ด กาลานยาไฟ โดยล่าสุดนั้นเอ็ดดี้ เฮิร์นโปรโมเตอร์แห่ง Matchroom ได้ออกมาเปิดเผยถึงไฟต์วัดหมัดแห่งเกาะอังกฤษในรุ่นฟลายเวทของทางซันนี่ เอ็ดเวิร์ดอดีตแชมป์รุ่นฟลายเวทของ IBF เขามีแผนขึ้นชกกับทางกาลานยาไฟเจ้าของแชมป์ WBC International ในรุ่นฟลายเวทซึ่งทางเอ็ดดี้ เฮิร์นได้กล่าวว่าเรากำลังเจรจากันอยู่ซันนี่ เอ็ดเวิร์ดตกลงสัญญาของเขาได้แล้วและตอนนี้เรากำลังสรุปกับกาลานยาไฟและทีมของเขาแต่แผนสำหรับไฟต์นี้นั้นจะเป็นวันที่ 30 พฤศจิกายนที่เมืองเบอร์มิงแฮมผมหวังว่าเราจะสามารถบรรลุข้อตกลงกันได้ในสัปดาห์หน้าผมคิดว่ามันจะเป็นไฟต์ที่เหมาะสมสำหรับทั้งคู่ผมคิดว่ามันจะเป็นไฟต์ที่ดีและยิ่งใหญ่สำหรับวงการมวยของประเทศอังกฤษดังนั้นผมจึงอยากให้มันเสร็จเร็วๆนี้เอ็ดดี้ เฮิร์นกล่าวสำหรับทางซันนี่ เอ็ดเวิร์ดเขาเป็นนักชกในวัย 28 ปีเขาเป็นชาวอังกฤษสถิติการชกชนะ 21 ครั้งชนะน็อก 4 ครั้งเขาแพ้ 1 ครั้งให้กับทางแบมเจสซี่โรดริเกซในศึกล้มแชมป์โลกในรุ่นฟลายเวทเมื่อเดือนธันวาคมปี 2023 และในไฟต์ล่าสุดเขาก็เอาชนะแอนเดียสคูเรียลจากเม็กซิโกในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาปัจจุบันเขากำลังฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บในไฟต์กับคูเรียวส่วนทางกาลานยาไฟเขาอายุ 31 ปีเขาเป็นนักชกอังกฤษเหมือนกับทางเอ็ดเวิร์ดสถิติการชกของเขาชนะ 7 ครั้งชนะน็อก 5 ครั้งเขายังไร้พ่ายนั่นเอง